For sure. จะผิดหวังก็ไม่เคยกลัว จะเป็นยังไงก็นะ alright นี่ จะเป็นยังไงก็นะ alright จะผิดหวังก็ไม่เคยกลัว For sure. For sure. ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรเจอกับเธอแล้วใจสั่นไหว And I simply have it อุณหภูมิหัวใจมันร้อนขึ้นมาไฟ ปวดข้างใน เธอลองเข้าไปคุยสักครั้ง oh try ลองทักไปดีกว่า เธอผิดหวังก็ไม่ค่อยกลัวละ Oh now ไม่จะมัวเขินอายจะได้รักกันเมื่อไหร นี่นายมีใครตรงนั้นหรือเปล่านี่ลองให้โอกาสฉันดูสักครั้งดีกว่า นี่มีใครที่มองนายอยู่ตรงนี้รู้เปล่า แม้จะหวั่นๆแต่ไม่กลัว เพราะนายจะเป็นแฟนฉันแน่นอน for sure นี่นี่คิดจะวิ่งมาไหม It was party so ต่อไปก็ไม่ไหว we're about to boom like a time bomb feeling ฟินอยากบอกนะแต่ก็กล้ากลัวกลัว that's right แค่เธอนั้นวิ่งเต็มเต็มทำไงจะเป็นยังไงต่อนะ alright
เธอลองเข้าไปคุยสักครั้ง oh try ลองทักไปดีกว่า
เธอผิดหวังก็ไม่ค่อยกลัวละ
Oh now ไม่จะมัวเขินอายจะได้รักกันเมื่อไหร
นี่นายมีใครตรงนั้นหรือเปล่านี่ลองให้โอกาสฉันดูสักครั้งดีกว่า นี่มีใครที่มองนายอยู่ตรงนี้รู้เปล่า แม้จะหวั่นๆแต่ไม่กลัว เพราะนายจะเป็นแฟนฉันแน่นอน for sure นี่ลองให้โอกาสฉันดูสักครั้งดีกว่า นี่มีใครที่มองนายอยู่ตรงนี้รู้เปล่า แม้จะหวั่นๆแต่ไม่กลัว เพราะนายจะเป็นแฟนฉันแน่นอน for sure เธอจะไม่สนใจก็ไม่เป็นไร หรอก มั้ง เป็นเพื่อนกันก็ได้ แต่ไม่เป็นได้ไหม เพราะฉันมีเพื่อนมากเกินไปแล้ว นี่มีใครตรงนั้นหรือเปล่านี่ลองให้โอกาสฉันดูสักครั้งดีกว่า นี่มีใครที่มองนายอยู่ตรงนี้รู้เปล่า แม้จะหวั่นแต่ไม่กลัว เพราะนายจะเป็นแฟนฉันแน่นอน for sure นี่ลองให้โอกาสฉันดูสักครั้งดีกว่า นี่มีใครที่มองนายอยู่ตรงนี้รู้เปล่า แม้จะหวั่นๆแต่ไม่กลัว เพราะเธอจะเป็นแฟนฉันแน่นอน for sure Okay.
Three, two, one, go. Okay. เล่าเรื่องให้หมด Thank you. Let's go.
อยู่ๆก็มีเรื่องราวมารบกวนหัวใจ ด้วยความชิดใกล้ที่เข้ามามากขึ้นทุกที จะมีพิรุธทุกครั้งที่พบกันแบบนี้ แปลกใจเหลือเกินว่าเธอนั้นเป็นอะไร มันไม่ยอมฉันบ้างเลย ถ้าเป็นแบบเนี้ยงั้นคงต้องเสี่ยง สืบหาความจริงที่เธอซ่อนไว้ ฉันจะลองค้นดู ให้รู้ไป เธอคือผู้ต้องสงสัยที่ฝังมาในใจฉัน สืบต่อต้องค้นหา ว่าเธอมีใจหรือเปล่าอีกอย่างที่ของเธอที่เข้ามาให้หวั่นไหวโดยเธอไม่ได้ตั้งใจ ฉันเองก็ดูไม่ออกว่าเธอคิดยังไง อยู่ๆก็แอบคิดสงสัยตัวเองเหมือนกัน ทำไมกลายเป็นฉันที่ต้องแอบยิ้มทุกที แปลกใจมากคิดว่าเธอมีใจใช่ไหม ไม่อยากจะเพ้อมากไปมันดูไม่ดี มันมองฉันหมดเลย ถ้าเป็นแบบเนี้ยฉันคงต้องเสี่ยง สืบหาความจริงที่เธอซ่อนไว้ ฉันจะลองค้นดู ให้รู้ไป เธอคือผู้ต้องสงสัยที่เข้ามาในใจฉันสืบตามค้นหา ว่าเธอมีใจหรือเปล่า ของเธอที่เข้ามาให้หวั่นไหวหรือเธอไม่ได้ตั้งใจ ฉันเองก็ดูไม่ออกว่าเธอคิดยังไง Let's go Jamie เธอคือผู้ต้องสงสัยที่เข้ามาในใจฉันสืบตามค้นหา ว่าเธอมีใจหรือเปล่าความคิดของเธอ ที่เข้ามาให้หวั่นไหวหรือเธอไม่ได้ตั้งใจ ฉันเองก็ดูไม่ออกเธอเลยทักมา ว่าเรื่องทั้งหมดนั้นที่เธอจะมีให้กัน นั้นคืออะไร หากเธอจะเสียทีฉันคงจะรอไม่ไหวถ้าเธอไม่พูดงั้น ฉันเองก็ขอพูดความว่าฉันชอบเธอ
โอเค
ปาดเหงื่อก่อน
ปาดเหงื่อก่อนขอปาดเหงื่อ3 วินาทีค่ะ โอเค
สองสามโอเคไป
3 2 1 สวัสดีค่ะพวกเรา PAiNT G
แพนจี้ค่ะ
ค่ะ
เดียค่ะ
สวัสดีค่ะ BM ค่ะ
สวัสดีค่ะโพลีนค่ะ
สวัสดีค่ะ เจมี่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมิลาค่ะ
สวัสดีทุกคนในงานวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งแล้วที่พวกเรา PAiNT G มาเจอกับทุกๆคนในงาน Idol Exchange นะคะดีใจมากๆเลย แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติเหมือนเดิมเลยที่ได้มาแสดงในวันนี้แล้วก็มีทุกคนมาร่วมให้กำลังใจเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
มากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้อย่างที่เห็นเรามาในธีมแบบนักเรียน
นักเรียน
High School
Back to school
พกน้องมาด้วย
ทุกคนเห็นไหม
ทุกคนมีน้องเป็นของตัวเอง
ทุกคนมีน้องเป็นของตัวเอง
บางทีน้องอาจจะเขินอายบ้างนะคะ ก็เลยต้องมุดหน้านิดนึง
เอาโอเคนะเอาวันนี้ทุกคนแต่งตัวธีมนักเรียนซึ่ง เราไม่เหมือนกันเลยสักคน อยากจะให้แบบลองบอกว่าตัวเองมี character ยังไงในการแต่งตัวครั้งนี้มาค่ะ
เป็นนักเรียนสายไหนอ่ะ
สายไหนอ่ะ
เออใส่
สำหรับนักเรียนอย่างเรา
คนนี้เศร้าซึมคนนี้เศร้าซึมไม่ใช่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เศร้าซึมนักเรียนไม่ใช่นักเรียนธรรมดานะคะ เราเป็นนักรักด้วย
ว้าวไปดีกว่า
เอ้ยกลับไปก่อน
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ขอเล่นหน่อย ขอเล่นหน่อยนิดนึง
คือเขาเตรียมมาจากบ้านแล้ว
แล้วคุณล่ะคะ
เออเราก็แบบเรียบร้อยเห็นไหมเรียบร้อยเกินเหงื่อแตกเลย เราเป็นแบบ feel แบบประธานนักเรียน
อ่า
ผู้รักษากฎเข้าใจไหมคะ ไว้หน้าม้าผิดระเบียบนะคะ
ทำสีผมด้วยนะคุณอะ
เออเข้าห้องปกครองนะคะหนู
อ๋อนี่คือแก๊งแบบผิดระเบียบหมดเลย
ถูกเราล่ะ
ประธานนักเรียนไม่ให้ผ่าน
ไม่ผ่านค่ะแล้วคุณล่ะคะคุณเป็นใคร
ก็เรียบร้อยเหมือนกัน แต่ว่า ดิฉันมีคำขยายความมากกว่าคุณ
ยังไง
ดิฉันเป็นคนเรียบร้อย พูดน้อย น่ารักค่ะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและสัตว์ทุกตัวบนโลกใบนี้
ค่อนข้างเหมือนมาหาเสียงนิดนึง เหมือนเธอมาหาเสียงประธานนักเรียน
คือเดินเข้ามาในโรงเรียนไม่พูดอะไรกับใครทั้งนั้น เดินสวยๆ แล้วก็ ชมชมแล้วก็ ไปเรียนหนังสือ
เออโอเค
โอเคเธอล่ะ
ฉันโอ้ ไม่กล้าพูดว่าเรียบร้อยเลย เป็นสไตล์ Mean Girls นะคะ ใส่สีชมพูทุกวันพุธนะคะวันนี้วันอะไร วันนี้วันอาทิตย์มาที่สีเทาค่ะ
แต่เรายังไม่คิดไงมีชมพูมาด้วย
สำหรับสีผมขนาดนี้ ไม่น่าจะเรียบร้อย ค่ะไม่เรียบร้อยค่ะ
ในคอนเซ็ปต์เด็กหลังห้องหรือเปล่าคะ
นั่งหน้าห้องก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
นี่เด็กอินเตอร์เด็กนอกไว้สีผมได้
ตัวของตัวเอง
ถูกค่ะ
เป็นไงคะประธานนักเรียนให้ผ่านไหมคะ
เออเดี๋ยวเจอกันห้องปกครองนะคะ เดี๋ยวลงไปเจอเลยข้างล่าง
โอเค โอเค เราไร้สาระกันมาประมาณหนึ่งแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราฝาก เชื่อว่าหลายคนที่นี่อาจจะมาดูเราเป็นครั้งแรก อาจจะเห็นเราเป็นครั้งแรกก็อยากจะให้ฝาก เหงื่อกระเด็น <laughs> อยากจะฝากเพลงแรกที่เราเต้นไปนะคะ ชื่อเพลงว่านี่นาย for sure เป็นซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะ
ใช่แล้ว
แวะ โอเค ต่อต่อต่อ
ค่ะก็เป็นซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะ ก็อยากให้ทุกคน ฝากเข้าไปดูเข้าไปกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ได้นะคะ ที่ช่องเพลงไทยเรคคอร์ดนะคะ เพลงไทยมีตัว i 2ตัวนะคะ หรือว่าจะ search ที่ช่อง search แล้วก็พิมพ์ว่านี่นาย PAiNT G ก็ได้นะคะ ขึ้นเหมือนกัน โอเค
Yes.
ส่วนเพลงที่ 2 ที่เราร้องไปเมื่อกี้กุ๊กกิ๊กน่ารักอันนั้นไม่ใช่เพลงเราค่ะ เป็นเพลงของศิลปินรุ่นพี่ในค่ายของเรานะคะ ชื่อเพลงว่าผู้ต้องสงสัยก็สามารถไปหาฟังกันได้ที่ช่องเพลงไทยเรคคอร์ดเหมือนกันค่ะ
Yeah.
ก่อนเราจะไปเพลงต่อไปเราขอพูดถึงอีกสองท่าน ที่ไม่ได้มา
ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ย
VTR แบบ
มีเยอะมาก
ไม่ VTR เดินกันไปเดินกันมาทำไมแบบมี7คนเลยอ่ะ แล้วตอนนี้คือทำไมยืนกัน5คน
อยู่กันแค่นี้ เพราะอะไรคะ
จริงๆแล้วนะคะ เรามีสมาชิกอีก 2 คนนะคะ ชื่อว่าน้องยูจีน แล้วก็น้องเวนิกานะคะ แต่ว่าพอดีวันนี้น้องทั้งสองติดภารกิจนะคะ ไม่สามารถมาร่วมแสดงได้
เราบอกเลยก็ได้ค่ะว่าน้องยูจินตอนนี้พักฟื้นอยู่นะคะ เพราะว่าน้องผ่าตัดขา น้องไม่สามารถขึ้นงานได้หรือว่าเต้นได้ในระยะเวลาหนึ่งค่ะแต่น้องกลับมาแน่นอน
ใช่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็วันนี้เราไม่ได้มาแค่2เพลง เรามีอีกเพลงนึง แต่มันก็จะแบบแต่ว่ามันจะละมุนหน่อย
เออ
จะแบบ
เมื่อกี้เราพูดอะไรนะ ตัวนี้เหมือนเศร้าซึมใช่ปะ
ใช่
แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาซึมเศร้าแทน
เมื่อกี้เราเป็นนักเรียนมีความรัก
ไป
ต่อไปเราจะเป็นนักเรียนอกหัก
ไปเลย นะคะ ไปค่ะไปฟังเพลงที่สองเพลงซิงเกิลที่สองจากพวกเรา PAiNT G กันเลยดีกว่าค่ะ
ไปอกหักไปด้วยกันค่ะทุกคน
ค่ะ
เตรียมทิชชู่นะคะ เตรียมทิชชู่
人を忘れるのにどれくらい時間がかかるだろう。どうして忘れられないだろう。ฉันแค่ขอเวลาเธอหน่อยได้ไหม เพราะว่าฉันนั้นลืมเธอยังไม่ไหว ทั้งที่มันก็รู้ว่าต้องทำยังไง แต่ก็ทำไม่ได้ สักที ฉันเลยขอเวลาเธออีกได้ไหม ให้ฉันลบภาพเธอที่อยู่ในใจ อยากให้เธอได้รู้ก็คงไม่ง่ายอย่างที่ใครพูดกัน ไม่ว่าฉันใช่ไหม ถ้าฉันไม่ได้เก่งเหมือนเธอ ไม่ได้ยื้อ ให้ต้องมาเจอแต่ตอนนี้ พยายามจะทำอะไรทำอะไรแบบที่เธอทำฉันก็ยังทำก็ยังจำมันไม่ได้เลย ให้เลิกคิดถึงเลย ฉันยังจำไม่ไหว พยายามจะลืมอยากจะลืมอยากจะลืมและทุกเรื่องเธอฉันก็ยังเผลอก็ยังเผลอคิดถึงเธอต่อ ทุกวันยังเฝ้ารอ ที่เดิมที่ฉันเคยขอให้เธอกลับมา ฉันเลยขอเวลาเธออีกได้ไหม ให้ฉันลบภาพเธอที่อยู่ในใจ อยากให้เธอได้รู้ว่าก็คงไม่ง่ายอย่างที่ใครพูดกัน ไม่ว่าฉันใช่ไหม ถ้าฉันไม่ได้เก่งเหมือนเธอ ไม่ได้ยื้อ ให้ต้องมาเจอแต่ตอนนี้ Oh, พยายามจะทำอะไรทำอะไรแบบที่เธอทำฉันก็ยังทำก็ยังทำมันไม่ได้เลย ให้เลิกคิดถึงเลย ฉันยังทำไม่ไหว พยายามจะลืมอยากจะลืมอยากจะลืมลืมทุกเรื่องเธอฉันก็ยังเผลอก็ยังเผลอคิดถึงเธอต่อ ทุกวันยังเฝ้ารอ ที่เดิมที่ฉันเคยขอ ให้เธอบ้าง 今彼忘れられる準備ができていない心の奥深く彼がなくているとしても忘れないその愛。ทำอะไรทำอะไรแบบที่เธอทำฉันก็ยังทำก็ยังทำมันไม่ได้เลยให้เลิกคิดถึงเลยฉันยังทนไม่ไหวพยายามจะลืมอยากจะลืมอยากจะลืมในทุกเรื่องเธอฉันก็ยังเพ้อก็ยังเพ้อคิดถึงเธอต่อทุกวันยังเฝ้ารอที่เดิมที่ฉันเคยขอให้เธอกลับมา
เย้